ครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่เป็น ชุมชนหมู่บ้านริมน้ำอูนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะฮะ ข้างบนก็ยังมีต่อเรือนะครับแต่ว่าเป็นบ้านเก่ามานานและสังเกตมีต้นมะพร้าวนะฮะ ถ้าต้นมะพร้าวสูงขนาดนี้เนี่ยก็ โอ้ต้อง สัก20 ปีแล้วมั้งครับเนี่ยนะครับเพราะต้นมะพร้าวไม่ใช่พืชถิ่นแถวนี้นะฮะ มากับคน ก็น่าจะเป็นตั้งบ้าน เริ่มมีที่ทางอะไรแถวนี้ประมาณสัก10 กว่าปีถึง20 ปีนะครับ เพราะรอบข้างนี่ก็จะเป็นป่าอย่างนี้ครับ น้ำอูที่ลาว จะเป็นป่ามีป่าไผ่นะครับป่าไม้อย่างอื่น แล้วก็มีลำน้ำอูไหลผ่าน การที่มีหมู่บ้านแล้วก็มีต้นมะพร้าวเนี่ยนี่ครับก็คงตั้งทำเลเนี่ยครับมี น้ำห้วยไหลลงนะครับด้านหนึ่ง ฝั่งนู้นก็อาจจะเป็น ที่พอทำ ปลูกข้าวปลูกอะไรได้นะครับน้ำห้วยไหลลง ก็เป็นชัยภูมิสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมา ช่วงนี้น้ำอูกว้างๆก็มีนกบินผ่านด้วยครับ แล้วก็ที่ริมน้ำก็จะปลูกผักปลูกอะไรเงี้ยเป็นที่น้ำท่วมถึง โขดหินนี่สวยมากครับ ก็ยังมุ่งหน้าสู่เมืองงอยครับข้างหน้าเหมือนมีแก่งอีกกันนะครับเห็นน้ำ ตรงนี้มี ทางน้ำไหลลงนะครับเนี่ยฮะ เป็นน้ำตกเล็กๆ